สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำขนมหวานที่ทำง่ายมากค่ะ แล้วก็สดชื่นมากนะคะ นั่นคือ ลูกตาลลอยแก้วนั่นเองนะคะทำไม่ยากเลยนะคะแล้วก็อร่อยมากสดชื่นมากนะคะ นี่ ก็คือแบบเนื้อใสๆเด้งๆอย่างนี้ ชิมเลยละกัน หวานหอม เย็นสดชื่น หอมมาก ปะก่อนจะไปทำนะคะ กด Subscribe ก่อนนะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาปอกตัวลูกตาลกันก่อนนะคะ ลูกตาลก็เป็นลูกตาลสดนะคะ เขาจะมาพร้อมเปลือกแบบนี้นะคะ เราก็นำมาปอกเปลือกก่อนนะคะ ล้างให้สะอาด1รอบนะคะ แค่1รอบพอ หลังจากนี้เราจะไม่ล้างแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างเยอะๆความหอมความหวานของตาลมันจะหายไปนะคะ เราก็ล้างรอบเดียวนะคะ ล้างให้สะอาด1รอบ แล้วก็ปอกเปลือกเลยนะคะ ปอกเปลือกก็ง่ายๆค่ะ ใครจะใช้มีดก็ได้ ด้ามช้อนก็ได้ อะไรก็ได้ ปอกตัว เปลือกขาวๆตรงนี้ออกนะคะ ก็นุ่นก็จะใช้มีดนะคะ แล้วก็ปอกเลยนะคะ ก็ อย่าให้มันกินเนื้อเยอะไปนะคะ เดี๋ยว ลูกตาลเราจะเนื้อหายหมดนะคะ นะคะ ก็ ปอกไปเลย ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆมันก็จะปอกง่ายค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นเล็กหน่อยก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ปอกไปเลยจ้า โอเค ปอกเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นลูกตาลเนื้อใสๆแบบนี้ เราก็พักไว้ก่อนนะคะ ลูกตาลเขาจะค่อนข้างลื่นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นระวังมือด้วยนะคะ ระวังมือนะตอนปอก เราก็ปอกไปเลยค่ะจนหมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาหั่นกันจ้า ตอนนี้นะคะ ปอกเสร็จหมดแล้วก็จะได้เนื้อขาวใสจั๊วๆแบบนี้นะคะ เราก็มาหั่นกัน จริงๆหั่นได้ตามชอบเลยค่ะ อยากหั่นเล็กหั่นใหญ่หั่นยังไงก็ได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นอาจจะหั่นเป็นเหมือนเส้นๆนะคะ ก็คือหั่น หั่น ตามยาวไปเลยนะคะ แบบนี้ ทุกคนเวลาหั่นเวลาอะไรอะระวังมือด้วยนะ มันค่อนข้างลื่นนะคะ เนี่ยก็จะหั่นแบบเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหม เป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ถ้าของใครแข็ง ก็อาจจะหั่นบางนิดนึง แต่ถ้านิ่มก็หั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่เละนะ ตอนเราเอาไปเชื่อมนะคะ หรือไปลอยแก้วนะคะ เนี่ยก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ ใส่ชามไว้ หั่นไปเลยค่ะ ระวังนิ้วนะ ระวังนิ้วทุกคน ตอนนี้นะคะนุ่นก็หั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เนื้อก็จะเป็นชิ้นๆใสๆแบบนี้นะคะ ใส่หม้อลงไปเลย อันนี้ยังไม่ได้เปิดเตานะคะ แล้วเราก็จะใส่ น้ำเปล่านะคะ ลงไปด้วย หรืออะไร อ่ะ ใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไป เราก็ใครอยากให้หอมก็ ใส่ใบเตยลงไปแบบนุ่นก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้อยากให้มันมีกลิ่นใบเตยก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้ นะคะ แต่ว่า นุ่นพอดีว่านุ่นมีใบเตยอยู่ก็เลยอยากให้มันหอมๆนะคะ ก็เลยจะใส่ลงไปด้วย เราก็มัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เป็นก้อนๆแล้วก็ใบเตยล้างก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็ใส่ลงไป เปิดไฟค่ะ ตั้งเลยให้เดือดนะคะ ตั้งให้เดือดก่อนนะ ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ ตั้งให้ส่วนผสมเดือดก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะก็เดือดแล้วนะคะ ก็อาจจะมีฟองขึ้นมา เราก็ช้อนฟองออกนิดหน่อยได้นะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ช้อนฟองออกแล้วเราก็ใส่ น้ำตาลทรายนะคะ ลงไป ซึ่งตัวน้ำตาลทรายนี้นะคะ ปรับเพิ่มรสได้ตามความชอบเลย อยากได้หวานมากหวานน้อยหวาน ยังไงก็ตามชอบได้เลยค่ะ หรือใครจะค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆชิมก็ได้ว่าอุ๊ย หวานดีหรือยังนะคะ พอเราใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ปรับเป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วเราจะตั้งต่อไปเชื่อมต่อไปนะคะ 1 ชั่วโมงนะคะ จน ตัว เนื้อ ตัวลูกตาลของเรานุ่มนะคะ แล้วก็หวาน อร่อยน้ำเชื่อมซึมเข้าตัวนะคะ อ่ะ ตั้งไปเลยจ้า ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนก็จะได้แบบนี้ อันเนี้ยสีมันจะออกแบบเหลืองเหลืองหน่อยๆ เพราะว่านุ่นมีใบเตยนะคะ ถ้าใครไม่อยากให้แบบสีมันออกเหลืองหน่อยก็เอาไม่ต้องใส่ใบเตยนะคะ หอมมาก อ่ะครบแล้วก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็พักให้เย็นสนิทก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาใส่กล่องใส่ถ้วยหรืออะไรอย่างงี้ไปแช่เย็นนะจ๊ะ หอมมาก เสร็จแล้วนะคะ ลูกตาลลอยแก้วนะคะ หวานฉ่ำหอมมากทำไม่ยากเลยนะจ๊ะ ส่วนผสมก็น้อยมาก ลองทำกันดูนะคะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย